วันนี้คุณผู้ชมพอจะมีเวลาให้ผมหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูสินเชื่อของธนาคารกรุงไทยที่เป็นผลิตภัณฑ์แบบว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะแบบว่าครบวงจรเลยใครที่ต้องการกู้สินเชื่อของธนาคารกรุงไทยในปี 2566 นี้นะครับผมอยากให้ดูนะฮะเราจะได้เตรียมตัวในการวางแผนพร้อมด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าสินเชื่อกรุงไทยตัวไหนเหมาะกับคุณผู้ชมบ้างนะเดี๋ยวจะพาไล่เรียงดูเลยอาจจะยาวนิดนึงนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะไปกู้เงินกับทางธนาคารกรุงไทยนะครับคุณผู้ชมฮะในวันนี้ก็จะแนะนำเป็นสินเชื่อที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะ มีเขาเรียกว่าเป็นงานประจำนะฮะน่าจะ work กว่าถ้าเกิดว่าอาชีพอิสระกับสินเชื่อในวันนี้เนี่ยผมว่าอาจจะไม่เหมาะนะแต่คุณผู้ชมสามารถที่จะลองดูได้นะลองดูได้ไม่เสียหายนะอ่ะไม่ลีลาแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผม ในหน้าเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าเว็บไซต์ของธนาคารกรุงไทยนะครับผมที่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้สำหรับคนที่อยากจะศึกษาข้อมูลนะครับ ผลิตภัณฑ์ของธนาคารกรุงไทยในปี 2566 นี้ที่พร้อมยื่นกู้นะครับผมจะมีทั้งหมด 5 ตัวที่พร้อมให้บริการนะครับก็จะมีตั้งแต่สินเชื่ออเนกประสงค์5 plus นะครับผมแล้วก็จะมีสินเชื่อกรุงไทยธนวัฒน์5 plus นะอันนี้ก็พร้อมให้บริการอยู่นะ Smart Money ก็พร้อมให้บริการนะฮะแล้วก็ในส่วนของกรุงไทยเปดะนะฮะ ก็มีนะฮะตอนนี้ยังพร้อมให้อยู่นะแล้วก็น่าจะประมาณนี้นะครับกรุงไทยใจป้ำอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งผมเคยกดให้ดูแล้วกรุงไทยใจป้ำมันนะว่าเป็นยังไงบ้างคือในวันนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า รายได้ประจำเนี่ยจากทั้งหมด5ตัวที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่จะมีพื้นฐานก็คือจะต้องเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปจึงจะสามารถยื่นกู้ได้ต่อให้คุณจะรับเงินจากบัญชีธนาคารกรุงไทยหรือไม่หรือว่าอาจจะใช้ statement ของธนาคารอื่นเนี่ย บางตัวสามารถยื่นกู้ได้นะครับผมแต่ยืนพื้นเลยอ่ะคุณจะต้องมีเงินเดือน 15,000 บาทนะครับหรือบางตัวถ้าเป็นก้อนใหญ่หน่อยเนี่ยคุณอาจจะต้องเงินเดือน 30,000 บาทขึ้นไปนะครับซึ่งในส่วนนี้คุณไป test ดูได้นะวันนี้ผมจะไม่พาไปดูแบบนั้นนะแต่ผมจะพามาดูตรงนี้นะคุณลองดูตัวที่คุณชอบได้เลยนะหรือว่าจะให้ผมพูดสักนิดนึงไหมว่าอันไหนแบบว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะนิดนึงดีกว่าผมว่านะมันจะได้แบบเป็นทางการอุตส่าห์เข้ามาดูกันแล้วจะได้ไม่เสียเวลานะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่ตัวแรกเลยแล้วกันนะฮะ ตัวที่1นะครับกรุงไทยเปดะเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะ ในส่วนของกรุงไทยเปดะนะครับผมก็จะเป็นเงินกู้ออนไลน์สำหรับพนักงานที่รับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงไทยตัวนี้เฉพาะพนักงานของ คนที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยเท่านั้นซึ่งใครที่อยู่ในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะฮะหรือว่าคนที่รับเงินเดือนผ่านธนาคารกรุงไทยเนี่ยตัวนี้มีโอกาสได้ลุ้นนะครับผมแต่ก็เรื่องของการยื่นกู้ไม่ใช่ง่ายเหมือนเดิมนะครับวงเงินสูงสุด5เท่าของรายได้นะแต่ว่าไม่เกิน1ล้านบาทนะครับนะดอกเบี้ยอยู่ที่ MRR บวก 7% ต่อปีถ้าเป็นดอกเบี้ยเป็น MRR ตอนนี้นะครับผมก็ เป็นดอกเบี้ยแบบลอยตัวนะครับผมไม่ใช่แบบ fixed rate เพราะฉะนั้น การที่เราจะรู้ว่าดอกเบี้ยเราถูกหรือแพงในปีนั้นๆเนี่ยให้ไปเทียบกับอัตรา MRR นะครับผมซึ่งณปัจจุบันนี้ MRR เท่าไหร่วะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ MRR เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูซิว่า MRR ธนาคารกรุงไทยเท่าไหร่ไม่ได้เข้าไปดูนานแล้วนะครับผมนะฮะ แป๊บนึงนะครับเช็คก่อนนะ MRR กรุงไทย ซึ่งก็สามารถใช้วิธีการนี้เช็คเหมือนผมได้เลยนะฮะ ตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 6.77% นะครับผมซึ่งอัปเดตล่าสุดก็คือวันที่1นะ วันที่1นะ วันที่1มกราด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับจะมีอัตรานะฮะ MR 6.77 นะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับเมื่อสักครู่นี้ นะฮะ ซึ่งเมื่อเทียบกับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือจะเป็นMRR บวก 7% นะครับก็จะเป็น 6.77 บวกกับ 7% นะฮะต่อปีก็เท่ากับว่าคุณจะโดนดอกเบี้ยอยู่ที่ 13 นะฮะ 13.77% อันนี้คิดหยาบๆนะซึ่งมันก็จะมี วิธีการคิดอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นลูกค้าของกรุงไทยอะไรเงี้ยนะฮะมันจะโดนเท่าไหร่อะไรยังไงก็คือจะมีวิธีคิดต่อจากนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นการคำนวณเบื้องต้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยกรุงไทยเปดะสามารถกู้ผ่านทางแอปพลิเคชันของกรุงไทยเน็กได้เลยนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เหมือนจะถูกถอดออกไปจากแอปพลิเคชันนะซึ่งผมเข้าไปดูแล้วนะเหมือนจะถูกถอดออกไปแต่ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะถูกถอดเหมือนกันไหมบางคนอาจจะยังมีอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปเช็คดูก่อนนะครับผมนะเนี่ยนะบอกว่ายื่นกู้ผ่านทางออนไลน์ได้นะครับผมแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย ไปยื่นกู้ที่สาขานะก็จะสะดวกกว่านะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android นะครับผม ต่อมานะฮะต่อจากกรุงไทยเปดะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะให้ครบทุกตัวเลยก็ได้ไหนๆก็เข้ามาขนาดนี้แล้วจะได้ไม่เสียเวลานะครับใครที่เงื่อนไขเข้ากับกรุงไทยเปดะนะครับคุณผู้ชมก็ลองดูได้นะฮะ ต่อมาในตัวที่2ครับจะเป็นสินเชื่อกรุงไทยใจปั้ม กรุงไทยใจปั้มนะฮะ ก็ใจปั้มจริงหรือไม่ไม่รู้แต่โดยส่วนตัวผมนะผมต้องยอมรับกันตามตรงว่าตัวผมกู้ไม่ผ่านนะฮะตัวนี้ผมกู้ไม่ผ่านอาจจะมีการตรวจสอบประวัติทางการเงินเครดิตบูโรแบล็คลิสต์ที่ค่อนข้างเข้มข้นอยู่พอสมควรนะฮะแต่คุณก็สามารถลองได้นะครับผมก็เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปในแอปกรุงไทยเน็กมันก็จะมีให้ยื่นกู้นะตัวเนี้ยนะฮะ หมื่นละ10 บาทต่อวันนะก็คือสามารถผ่อนขั้นต่ำได้นะโดยที่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมจะได้5เท่าเหมือนกับตัวเมื่อสักครู่นี้เลยใครที่ผิดหวังจากกรุงไทยใจปั้มก็ ใครที่ผิดหวังจากกรุงไทยเปดะเนี่ยคุณก็มากรุงไทยใจปั้มนะลองดูได้นะครับผมตัวนี้มันจะ work กว่าตัวเมื่อสักครู่นี้ก็ตรงที่คุณผู้ชมเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีบัญชีของธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับผมอาจจะรับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารอื่นคุณก็สามารถที่จะยื่นกู้ตัวนี้ได้นะฮะมันก็เลย work กว่านะสำหรับคนที่อยู่ธนาคารอื่นนะอย่ามากู้ตัวนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับไม่มีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะแล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะใครจะสนใจกรุงไทยใจป้ำก็จัดได้เลยนะครับผมมาลองดูนะฮะ ไม่เสียหายจะเสียอย่างเดียวคือเสียแต้ม <laughs> เสียแต้มในการยื่นกู้ทุกๆการยื่นกู้ทุกๆการยื่นกู้เนี่ยมันเสียแต้มนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องให้มั่นใจดีๆแล้วค่อยยื่นอย่ากดไปยื่นมั่วบ่อยๆนะครับอ่ะต่อมาเป็น สินเชื่ออเนกประสงค์5 plus นะครับลองเข้าไปดูนะ อ่ะ ตัวนี้วงเงิน1ล้านบาทเหมือนเดิมวงเงินกู้5เท่านะครับผมแต่ว่า ตัวนี้เนี่ย จะเป็นสำหรับพนักงานเอกชนนะครับผมที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะฮะตัวแรกเป็นของพวกรัฐวิสาหกิจไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมตัวเนี้ยใครที่ทำงานเอกชนเนี่ยที่รับบัญชีเขารับเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็สามารถยื่นกู้ได้และถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้เจ้าสินเชื่ออเนกประสงค์5 plus เนี่ยบริษัทที่ทำการ ให้บริการเนี่ยอาจจะต้องมีการทำ MOU กับทางธนาคารกรุงไทยอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเท่าที่จำได้คลับคล้ายคลับคาเนี่ยเหมือนจะต้องบริษัทเนี่ยจะต้องทำ MOU กับทางธนาคารกรุงไทยก่อนนะครับผมจึงจะสามารถยื่นกู้ได้นะวงเงิน5เท่าครับสูงสุด1ล้านบาทนะครับดอกเบี้ยต่ำไม่มีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันดอกเบี้ยต่ำนี่มันเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ต่ำเอี่ยวหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นะอันนั้นไฮโลอ่ะสินเชื่ออเนกประสงค์นะครับผมเดี๋ยวดูดิว่าดอกเท่าไหร่นะ มันต้องมีดอกบอกซิ แบบนี้ก็ไม่ work ดินะแต่ดอกประเภทนี้จะเป็นแบบ MRR นะครับผมอ่ะไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูทีเดียวนะอเนกประสงค์5 plus นะดูสิ มันต้องมีซิอเนกประสงค์5 plus นี่นะ MRR บวก 7% ต่อปีนะครับเอ้ย MRR เท่ากับตัวเปดะนะครับผมนะเท่ากันนะ อ่ะก็ถือว่า เขาทำมาเอื้ออำนวยให้กับพนักงานที่เป็นเอกชนนะครับผมอ่ะกรุงไทยธนวัฒน์5 plus เป็นไงบ้างเอ้าดูติ นี่พามาทัวร์เว็บไซต์เลย <laughs> เนี่ยอ่ะ ก็กรุงไทยธนวัฒน์5 plus นะครับผมตัวนี้เป็นสินเชื่อเงินสดนะครับไม่ต้องมีหลักทรัพย์ก็ได้นะฮะสำหรับ ทำงานเอกชนอีกแล้วนะฮะเอาเข้าไปเอาให้จุกๆไป <laughs> นะฮะ สำหรับคนที่ทำงานเอกชนนะสามารถยื่นกู้ได้ตัวเมื่อกี้บอกว่าผมคลิกผิดไหมเนี่ยธนวัฒน์5 plus บอกว่าเมื่อกี้ก็ไม่ใช่นี่นะ ผมเบอร์ไหมเนี่ยผมเบอร์หรือเปล่าเปดะมาปั๊บมา ใจปล้ำนะครับมาอเนกประสงค์5 plus นั่นไง ธนวัฒน์5 plus อ๋อโอเค ไม่เบอร์ถูกแล้วแต่ของธนวัฒน์5 plus เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมจะต้องเป็นพนักงานเอกชนก็จริงแต่เงินเดือนของคุณอ่ะจะต้องประมาณ 30,000 บาทนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ จะต้อง 30,000 บาทถึงจะยื่นกู้ได้นะครับค่อนข้างสูงนะ ตัวนี้ค่อนข้างเคี่ยวนิดนึงนะครับแต่ว่าวงเงินของเขาเนี่ยก็จะสะดวกนะ ไม่รู้ว่าปรับหรือยังไม่รู้ว่าปรับเป็น 15,000 หรือยังนะครับเพราะว่าคร่าวๆที่ผมเคยศึกษามาเนี่ยมันประมาณอยู่ที่ 30,000 นะแต่ถ้าปรับมาเป็น 15,000 ก็ยินดีด้วยนะครับผมก็จะ work มาก เป็นสินเชื่อประเภทหมุนเวียนนะคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เงินแบบได้เรื่อยๆคุณยืมมาปั๊บคุณก็จะจ่ายดอกเบี้ยเท่าที่คุณยืมมานะหลังจากคุณคืนไปปั๊บเนี่ยวงเงินก็ยังจะคงรอให้คุณเป็นหนี้อยู่เหมือนเดิมอยู่ที่เดิมไม่ต้องไปทำเรื่องใหม่อยากใช้เมื่อไหร่ก็ดึงมาใช้ได้เลยนะครับผมนี่คือความสะดวกของเขานะครับ นะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ MRR บวก 9% ต่อปีเฮ้ยหนักกว่าเมื่อกี้ว่ะนะฮะ ดอกเบี้ยหนักกว่าเมื่อกี้ นิดนึงไม่นิดนะ 2% เลยนะนะก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะฮะถ้าเกิดคุณไหวก็น่าจัดอยู่นะฮะ ต่อมาครับจากอเนกประสงค์5 plus นะครับคุณผู้ชม มาดูที่หมดยังวะหมดยังเนี่ยเดี๋ยวดิ มันน่าจะเหลืออีกตัวนะ5 plus ธนวัฒน์5 plus นะครับผมSmart Money นะ Smart Money เมื่อก่อนก็เห็นในกรุงไทยเน็กเหมือนกันแต่ว่าณปัจจุบันนี้ไม่เห็นแล้วนะครับผมก็ถ้าเป็น Smart Money เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ทำงานประจำแล้วก็ผู้ประกอบการรายย่อยอันนี้เริ่มแล้วนะฮะอาชีพอิสระที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับผมนะฮะ สามารถจะยื่นกู้ได้แล้วนะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับวงเงิน5เท่าได้1ล้านบาทเช่นกันนะครับผมไม่มีเงินเดือนนะฮะก็ทำได้นะสำหรับคนที่ไม่มีเงินเดือนผ่านกรุงไทยอ่ะแต่เพียงแค่มีรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปนี่หรือเป็นตัวนี้แบบว่าที่ผมจำได้ว่า 30,000 บาทนะครับผมเนี่ยนะ30,000 บาทขึ้นไปค่อนข้างเคี่ยวอยู่นะค่อนข้างเคี่ยวอยู่ Smart Money นะครับผมเนี่ยสามารถกรอกข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีลิงก์โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะ พามาดูแบบโฉบๆเดี๋ยววันหลังชอบตัวไหนคุณผู้ชมพิมพ์ด้านล่างเลยชอบตัวไหนนะเดี๋ยวผมจัดให้แบบละเอียดละเอียดนะครับ ทีเนี้ยมาดูว่าตัวไหนเหมาะกับคุณผู้ชมบ้างนะฮะ สินเชื่อส่วนบุคคลตัวไหนเหมาะกับคุณนะครับผมอย่างแรกเลยวิธีการนะครับคุณผู้ชมลองดูแบบนี้นะคุณผู้ชมอยากจะกู้เงินไปทำอะไรคุณตั้งปณิธานไว้ก่อนนะตั้งเป้าหมายไว้ก่อนมันจะได้ไม่สเปะสปะนะเดี๋ยวเอาไปกินอะไรหมดขึ้นมาแล้วจะไม่ได้ใช้ตามเป้าหมายนะครับสมมติว่าคุณต้องการที่จะเอามาแก้ขัดแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะฮะ แล้วก็คิดว่าพอมีเงินคืนเข้าแล้วสภาพคล่องทุกอย่างน่าจะดี ผมก็แนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกเป็นแบบธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นประเภทหมุนเวียนนะครับอย่างเปดะก็ได้แต่เปดะคุณก็ต้องดูเลยนะว่า คุณมีคุณสมบัติหรือไม่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานราชการนะก็จะเหมาะสมกับเปดะนะครับนะ กรุงไทยเจปั้มนะหรืออเนกประสงค์5พัทกรุงไทยธนวัฒน์เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือคุณต้องเป็นประเภทหมุนเวียนนะครับผมต่ออายุแบบปีต่อปีด้วยนะฮะแต่ละปีนี้คุณดีคุณก็ต่อได้เรื่อยๆนะส่วนใหญ่จะประมาณสัก5ปีนะต่อได้ประมาณยาวๆ5ปีนะก็จะประมาณนี้เขาจะพิจารณาเรื่อยๆนะครับผมก็ลองดูแล้วกันตามดอกเบี้ยต่างๆนี่นะครับคุณผู้ชมฮะมีรายละเอียดให้อ่านด้วยแต่ผมก็วิเคราะห์ให้แล้วนะครับเมื่อกี้นะตัวไหนเหมาะคุณค่อย เบนเข็มทิศไปทางนั้นนะครับจะมีโอกาสมากกว่านั่นเองนะครับผม พามาดูหน้าตาเป็นที่เรียบร้อยนะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับว่าชอบแบบไหนนะฮะอะไรเหมาะกับคุณคุณผู้ชมอยากได้ตัวไหนคอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจัดแบบละเอียดให้นั่นเองนะครับผมเอาละวันนี้ก็พามาดูเป็นน้ำจิ้มนะหลายตัวสินเชื่อในช่วงนี้ยังคงไม่พร้อมให้บริการเนื่องจากว่ามีการตัดยอดไปตั้งแต่เมื่อวันที่31ธันวาคม 2565 เพราะฉะนั้นมันยังไม่พร้อมให้บริการ แต่ตอนนี้นะฮะก็มาเก็บเกี่ยวความรู้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพร้อมให้บริการเมื่อไหร่ช่องขวัญใจชาวบ้านจัดเต็มให้แน่นอนนะครับผมคุณจะได้ไม่พลาดทุกสินเชื่อเพียงแค่คุณกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ